สวัสดีครับพี่น้องไปส่องเลขเด็ดกันต่อนะครับกับช่องส่องหวยนะฮะศูนย์รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทุกทิศทั่วไทยมารวมไว้ที่นี่ทีเดียวนะครับ สำหรับวิดีโอนี้มาแล้วครับรวมเลขเด็ดของคนดังออนไลน์ฮะ มีหลายสำนักเลยนะฮะ แล้วก็ตำไทยครับงวดที่ผ่านมานี่ก็เห็นผลงานเลยนะฮะห้าแปดสามครับ แอดของขวัญครับ และหนุ่มตาคีครับทิศท่าตะโกแอดหมีฮะ หลากหลายข้อมูลนะครับเอามาดูกันวันนี้ ใครดูข้อมูลไหนประจำอยู่ก็เน้นไปที่ข้อมูลนั้นนะครับข้อมูลไหนที่เราไม่คุ้นดูเป็นตัวประกอบไปนะครับ มาก่อนที่จะไปดูข้อมูลนะครับมาดูเลขกำลังวันก่อนนะฮะ เอามาให้ดูกันทุกวันนะเลขกำลังวันนะค่อนข้างแม่นนะครับ เลขกำลังวันตลอดชีพนะครับงวดนี้นะฮะหวยจะออกตรงกับวันที่หนึ่งเดือนเก้าหกห้านะครับจะใช้ตรงกับวันพฤหัสฮะใช้ชุดนี้ครับ สองเจ็ดศูนย์ห้าครับเลขกำลังวันพฤหัสนะฮะ สอง เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ แล้วก็ ห้า เอ็กซ์ ไปกลับครับ แคปไปเลยนะครับจะได้เอาไปจับดูกันนะฮะ ไปดูข้อมูลแรกเลยครับนี่นะครับ เป็นเลขรวมเลขเด็ดคนดังออนไลน์ครับ เริ่มมาตั้งแต่โน่นเลยนะฮะ ของเจ๊ฟองเบียร์ครับ เจ๊ฟองเบียร์ให้มาที่สองเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดหกแปดศูนย์ครับ ต่อมาเลยครับ แม่น้ำหนึ่งครับ ให้มาที่เจ็ดสามสอง เจ็ดแปดสอง เจ็ดสามเจ็ดสอง สามสองครับ อของเลขดังตามกระแสนะฮะ แล้วก็ของเจนุก บารมีมหาเฮงครับ หนึ่งแปดห้า เจ็ดสี่ห้าหนึ่ง แปดห้าห้าสอง แปดสองครับ เพชรก้าครับเด็กชายนำโชคฮะ อยู่ที่ห้าแปด ห้าสาม สองแปดสองสาม ห้าศูนย์ เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเก้าครับ เน้น้อยครับ แปดหกสี่ หกสี่เจ็ด หกสี่ สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดห้าครับ อาจารย์ไม้เอกนาคาสองเก้าครับมีแปดห้าสอง หนึ่งห้าแปดห้าแล้วก็ห้าสองครับ นะฮะรวมเลขคนดังออนไลน์ครับจัดไปครับ เจ้าขุนทอง สิบหกสิงหาหกห้า ผลงานครับแปดสาม เจ้าขุนทองงวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้า ให้วิ่งเด่นที่เจ็ดนะครับเจ็ดสอง เจ็ดแปดครับ ทิศท่าตะโกฮะ สิบหกสิงหาหกห้า สามแปดครับ หนึ่งกันยาหกห้าบนล่างเด่นที่เจ็ดกับศูนย์ คู่โต๊ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ทิศท่าตะโกครับ นครสวรรค์ฮะท่าตะโกนะครับ แนวทางรัฐบาล มาดูของชุดนี้นะครับตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งเดือนแปดเลยนะฮะ ของแอดของขวัญนี่นะครับตั้งแต่หนึ่งเดือนแปดเข้าที่หนึ่งสี่ครับ สิบหกเดือนแปดครับงวดที่ผ่านมาเข้าที่สี่สองครับ แอดของขวัญนะฮะ มาดูงวดนี้ครับหนึ่งเดือนเก้านะฮะ แนวทางรัฐบาลหนึ่งเดือนเก้า ล่างครับไปกับ ห้าสอง ห้าหก ห้าเก้า หกหนึ่ง หกแปด แปดสาม ศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ สาม เก้าแปดฮะ แนวทางเท่านั้นผิดพลาดขออภัยแอดของขวัญขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ เลขปลดหนี้ฮะ หนึ่งกันยาหกห้า สามตัวบนสี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ด สองตัวล่างสี่ศูนย์ สี่เจ็ด สี่เก้าโชคดีเฮงเฮงขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ คนเหนือดวง สิบหกสิงหานะครับ วิ่งที่ แปดครับเลขที่เข้าเลขที่ออกห้าแปดสามฮะสี่สองครับ เลขที่ออกสี่สองนะเลขที่เข้าสี่สองครับ คนเหนือดวงหนึ่งกันยาสองห้าหกห้าครับให้วิ่งเด่นที่ศูนย์กับห้าเด่นที่ห้านะฮะ คู่ตัวสามตัวอยู่ที่ศูนย์ สาม หก ศูนย์ สี่ เจ็ดแล้วก็ห้า เก้า สองครับ เลขล่างครับให้เก้ากับสี่นะครับให้เด่นที่เก้าครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าเจ็ดครับ คนเหนือดวงครับ แอดเอกชัยครับ งวดวันที่สิบหกเดือนแปด เลขที่เข้าแปดสามฮะ หนึ่งเดือนเก้าหกห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด ห้าสอง เจ็ดสอง ห้าแปด เก้าแปด ชุดเน้นนะครับ เก้าสี่เจ็ดสอง เก้าสี่เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดสองครับแอดเอกชัยครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ เลขแอดน้องสาวนะฮะ สิบหกสิงหาหกห้า เลขที่เข้าคือแปดสามครับ เลขที่ออกนะฮะก็คือห้าแปดสามนะฮะชุดสอง สาม ชุดนี้ก็เข้าเฉียดๆนะฮะ สำหรับเลขสามตัวมาดูงวดนี้นะครับหนึ่งเดือนเก้านี่นะฮะ ให้วิ่งเด่นที่เจ็ดครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด แปด สามตัวอยู่ที่หก เจ็ด สอง หก เจ็ด แปดครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ แอดมังกรทองครับหนึ่งเดือนเก้าหกห้านะฮะ หก เก้า เจ็ด หก เก้า หก เจ็ดกลุ่มหวยรวยไม่หยุด อาจารย์ยุทธนาครับ ชุดปันธงนะฮะ หนึ่งกันยาหกห้า ของหนุ่มตาคีครับเจ็ด แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด แปด เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า แปด เจ็ด แล้วก็ เก้า เจ็ด แปดครับชุดรองอยู่ที่ ห้า แปด หก เจ็ด ห้า แปด เจ็ด แปด หกนะชุดเบิ้ลนะครับอยู่ที่แปด แปด หก แปด แปด เก้า ห้า ห้า แปด แล้วก็เจ็ด เจ็ด แปดครับวิ่งเด่นที่แปดหนุ่มตาคีครับ หวยไทยหนึ่งเดือนเก้าหกห้าชุดกัดน็อก สรุปมาเลยฮะ ชุดของต้นไม้จ้าสี่หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลฮะ มาดูเลขหวยสัญจรนะฮะ นี่นะครับสัญจรนครนายกครับงวดนี้นะฮะ เลขจะไปออกที่จังหวัดนครนายกนะ หวยสัญจรนครนายกครับหนึ่งเดือนเก้าหกห้า ผู้ว่าราชการคนที่สี่สิบแปดครับ นครนายกมีสี่อำเภอฮะ นี่นะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดคนที่สี่สิบแปดนายอัมพลอังคภากรนุกูลนะฮะ ภากรณกูลนะฮะ หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันถึงปัจจุบันนะฮะ มาดูตรงนี้นะฮะตรงที่ ลดลงมานิดหนึ่งดูไม่เห็นดูไม่หมด อำเภอสี่สิบตำบลนะสี่อำเภอสี่สิบตำบลนะฮะ สี่ร้อยสี่สิบแปดหมู่บ้าน ของผู้ว่านะครับอายุห้าสิบแปดปีครับ อาจจะมีตัวเลขในนี้ก็ได้นะฮะ นี่นะครับ ผู้ว่าคนที่สี่สิบแปดอายุห้าสิบแปดครับ สี่สิบตำบลสี่ร้อยแปดหมู่บ้านฮะ จังหวัดนครนายกครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะฮะ แอดมุก มาดูชุดนี้นะครับแนวทางสลากกินรัฐบาลข้อมูลผู้บริหาร อ่าเมื่อกี้นี่บอกห้าสิบแปดฮะแต่ชุดนี้บอกห้าสิบเก้าฮะก็คงจะห้าสิบแปดย่างห้าสิบเก้านะฮะก็ห้าแปด ห้าเก้าครับ ก็มีเลขที่น่าสนใจมีหนึ่ง สอง ศูนย์สองห้าเก้า นะเบอร์โต๊ะทำงาน หนึ่งสองสามห้าศูนย์หก นะเลข หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสองสาม ครบรอบ สองปี ครบรอบสองปีของ ผู้ว่านะฮะ อยู่ตรงนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์นะฮะนี่นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของนครนายกนะศูนย์แปดหนึ่งสามเจ็ดสี่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับ เบอร์โทรศัพท์ผู้ว่า อาจจะออกเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับดูนะฮะเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้ว่า จังหวัดนครนายกครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ สัญจรนครนายกออกณห้องราชพฤกษ์ ชลพฤกษ์รีสอร์ทนะฮะจังหวัดนครนายก เจ็ด สองห้า ขีดสี่ห้าสาม ขอให้ปลดหนี้ทุกคนครับมีเงินใช้อย่าลืมพระอรหันต์ในบ้านขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ งวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าหกห้า สี่ เจ็ดสองหกเจ็ดสองเก้าเจ็ดสอง เจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ด สองเจ็ดสองเจ็ด สรุปแล้วก็คือเจ็ดสองนะฮะตัวเดียวยาวครับ เหมือนเดิมครับถูกแล้วแบ่งเงินเอาไปทำบุญให้กับพ่อแม่บ้างนะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะ สรุปล่าง ไทยงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าหกห้ารัชนกมีโชคให้สรุปตัวเดียวมาเน้นๆเลยฮะ สี่ศูนย์ครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับรัชนกมีโชค ชุดนี้หนึ่งเดือนเก้าหกห้ารัฐบาลไทยวิ่ง เจ็ดครับล้านเปอร์เซ็นต์คู่โต๊ะอยู่ที่เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเก้า บนล่างครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ มาดูเลขชุดนี้นะครับ สิบบนครับ สังเกตที่สูตรนะฮะนี่นะครับการบวกนะฮะก็จะได้ตรงนี้ครับ เก้าบวกหนึ่ง ได้ศูนย์นะเป็นสิบนะครับเขาเน้นที่หลักสิบนะฮะ ชุดนี้ก็เป็นหกบวกสามเป็นเก้าครับเลขที่ออกห้าเก้าสี่ครับหลักสิบครับ ชุดนี้สี่กับสี่บวกกันนะฮะก็จะได้แปดนี่นะฮะ แปดครับห้าแปดสามฮะหลักสิบครับ อันนี้สามสองนะฮะสามบวกสองเป็นห้าครับงวดนี้ครับ หลักสิบ อยู่ที่ห้าครับตามสูตรนี้นะครับ เน้นที่หลักสิบอยู่ที่ห้าครับจะได้ไม่ผิดหลักนะฮะ x ห้า x ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับที่แถมสูตรมาให้ด้วยนะฮะ ไว้ทำมืออีกหนึ่งชุดนะครับมาดูชุดนี้อ่า เขาใช้สูตรตัวไหนนะฮะ ก็มีสูตรวิ่งนะครับตัวเดียวเลยครับ ตั้งแต่โหหลายงวดมาเลยนะครับตั้งแต่นู้นเลยนะฮะ ตั้งแต่ ไม่ได้บอกตัวเลขมาเลยนะครับว่า เข้ายังไงบ้างนะฮะ ไม่บอกเลขสามตัวมาเลยนะฮะ มาดูสองงวดสุดท้ายกันแล้วกันนะฮะ นี่นะฮะโอ้หลายงวดเลยนะฮะ ไม่รู้ผลเลย สองงวดสุดท้ายนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเลขอ๋อนี่นะฮะตรงนี้ฮะสี่สองครับ ห้าสามงวดต่อมาก็คือ โอ้ตรงนี้นะครับเดี๋ยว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  ดูผิดนะฮะ เขาให้มาอย่างนี้ ดูใหม่นะครับขอดูอีกรอบนะฮะนี่นะครับสี่ศูนย์ห้าครับ นี่นะฮะคำนวณสูตรตามนี้นะครับสี่ศูนย์ห้านะฮะเลขสามตัวนะครับ ห้าเก้าสี่ครับ เลขก็จะออกตามนี้นะฮะ แล้วงวดต่อมานะครับก็คือห้าแปดสามคืองวดที่ผ่านมานะฮะเลขที่ออกห้าแปดสามนะครับเลขคำนวณตามนี้นะครับห้าแปดสามนะฮะงวดนี้เขาคำนวณได้ตรงนี้ฮะ จับให้ดีนะครับ แคปไปเลยนะฮะจะได้เอาไปคำนวณดูกันให้ดีนะฮะตรงนี้ครับงวดนี้นะฮะเลขสามตัวครับสองห้าแปดครับ ตามสูตรครับสูตรสามตัวตรงเม็ดเดียวฮะ จัดไปครับสองห้าแปดขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะฮะ แถมสูตรมาให้ด้วยนะฮะ สองห้าแปดครับ หวยเจ๊น้อยครับหนึ่งกันยาหกห้า สี่เจ็ด เก้าครับ สี่เจ็ดสี่ เจ็ดเก้าเจ็ดสี่ล่างที่เก้าสองหกสองครับ สูตรสิบสองล้าน ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับหวยเจ๊น้อยฮะ ทองเอกครับ ทองเอกวินนะฮะ ตั้งแต่งวดนู้นเลยครับแปดศูนย์เจ็ดฮะเข้าที่ศูนย์เจ็ดนะครับ หกหนึ่งฮะเข้าที่หกหนึ่งนะครับแล้วก็ห้าสามนะฮะเข้าที่ห้าสามนะฮะ นี่นะครับถึงงวดต่อมานะฮะ ก็จะเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งสี่เก้าสี่ครับเข้าคู่บนล่างเลยนะฮะแล้วก็สี่สองครับงวดนี้นะฮะงวดที่ผ่านมานี่สี่สองนะครับงวดนี้ ให้มาที่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสามห้าหกห้าสามแล้วก็หกสามครับเว็บคนรักงูครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะฮะ เศรษฐี วี ไอ พี รับเฉพาะนะฮะปลดหนี้หนีจน ตัวเดียวบนที่สองครับมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะหนึ่งเดือนเก้าหกห้า สองสี่สองห้า ห้าสองสี่ห้าสองห้าครับ ตัวเดียวเลขล่างครับ สามเจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดมาชัวร์ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลฮะ บนห้าสี่สาม สามหกศูนย์ล่างที่เก้าห้าห้าหนึ่ง หนึ่งกันยาหกห้าขอบคุณเจ้าของข้อมูลฮะ ชุดนี้นะครับสูตรเด่นล่างนะครับเลขวินอยู่ที่ สามอ่าสามเจ็ดศูนย์หกห้าหนึ่งฮะคู่โต๊ะอยู่ที่สี่หกห้าหกสองหกเจ็ดหก หกหกแปดหกสามหกหนึ่งหกครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะฮะมาดูชุดนี้นะครับ หนึ่งกันยาหกห้า สามตัวตรงโต๊ด เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าเก้า เก้าห้าสาม สองตัวบนล่างนะอยู่ที่ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า สามเจ็ด สามเก้า และก็ที่เจ็ด เก้าเจ็ดครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ พัชมนสะอาดดีฮะเด่นสามตัวบนหนึ่งเดือนเก้าหกห้าเจาะแต้มห้า หนึ่งเอ่อหกหนึ่งแปดสองห้าแปดแต้มล่างอยู่ที่หกกับเจ็ดนะฮะหกสองแปดสี่ห้าแปด สองตัวบน หนึ่งแปดสองแปดห้าแปดหกแปดล่างเด่นที่สามศูนย์สี่ศูนย์สามแปดครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ ดูชุดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานะฮะหลายๆงวดที่ผ่านมาเนี่ยฮะสี่ศูนย์ห้าแล้วก็ห้าเก้าสี่นะฮะและงวดที่ผ่านมานั่นคือห้าแปดสามครับ งวดนี้นะครับผลออกมาเลยคำนวณมาตรงนี้นะฮะ เก้าหกห้า เก้าหกหก เก้าเจ็ดห้า เก้าเจ็ดหก สองหกห้า สองหกหก สองเจ็ดห้า สองเจ็ดหกครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะฮะ อาจารย์อุดม ธัญญาหารครับหนึ่งเดือนเก้าหกห้า สี่สองแปด สองแปด แล้วก็สี่แปดครับ อาจารย์อุดมธัญญาหารครับ หนึ่งเดือนเก้า สองห้าหกห้า สิบหกสิงหางวดนี้ ออกที่ ห้าสามแปดเข้าโต๊ะแล้วก็สี่สองนี่นะฮะหนึ่งกันยาครับให้เลขมาที่สี่ หกเอ่อหกสี่เก้าครับแล้วก็ห้าสามฮะ ให้มาชุดนี้นะครับลองดูเน้นๆเลยครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ เลขลายหลุดครับ หนึ่งเดือนเก้าหกห้าเลขรัฐบาลหางเดียวรวยสามเจ็ดห้า เจ็ดห้า สามห้า เจ็ดสามอาจารย์เด่น ขอบคุณเจ้าของข้อมูลฮะ รวยปาฏิหาริย์ฮะ รวยปาฏิหาริย์หนึ่งกันยาหกห้าชี้ขาดบนที่เก้ามาชัวร์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า ห้าสามเก้า สามหนึ่งเก้า ชี้ขาดล่างนะฮะอยู่ที่สามมาชัวร์ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะฮะ ล่างห้ามกลับนะหนึ่งกันยาหกห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ เลขอินเดียแดงครับ หก ห้าสอง หกเจ็ดสาม หนึ่งเดือนเก้าหกห้าครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะฮะ หนึ่งเดือนเก้าหกห้าหนีเลขดังฮะ สี่หนึ่งหก สี่สองหก สี่แปดหก เก้าหนึ่งหก เก้าสองหก เก้าแปดหก หนึ่งหกสอง หกแปดหก เก้าหก วิ่งบนหกครับ ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลฮะ ชุด เหนือเมฆครับ หนึ่งเดือนเก้าหกห้าเลขล็อกล่างครับแปดห้าตัวเดียวเน้นๆนะเหนือเมฆครับ พิชิตบน วี ไอ พี หนึ่งกันยาหกห้าวิ่งบนที่เก้าครับ ห้าเจ็ดเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้าขอบคุณเจ้าของข้อมูลฮะ มาดูเลขปริศนานะครับ ทุกตัวเลขเป็นดังเข็มคิดเป็นดังเข็มทิศนำพาชีวิตสู่ความสำเร็จหนึ่งหนึ่งเก้าหกห้าภาพปริศนาครับแปลมาให้แล้วนะฮะ อยู่ที่เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดสามเก้าสามครับ ผู้ที่แปลแอดหนึ่งครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ มาดูเลขชุดนี้นะครับของแอดน้ำพุนี่นะฮะ งวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกห้าเลขรัฐบาลชุดเดียวแปดห้าสองสองห้าแปด ห้าสองห้าแปด หลักหน่วยบนน้ำพุ สองห้าแปดครับ เน้นๆนะฮะขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ มาดูชุดสองตัวบ้างนะครับนี่นะฮะ ชุดล่างครับชุดสองตัว ทั้งล่างทั้งบนเนี่ยนะฮะ หนึ่งกันยาหกห้าเลขรัฐบาลชุดเดียวห้าแปด ห้าแปดครับเน้นชุดเดียวเลยครับสองตัวห้าแปด ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับแอดน้ำพุ หนึ่งกันยาหกห้าเด่นที่เจ็ดรองที่สี่ สี่หนึ่งสี่สองสี่หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหกขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ พิชิตบนดูไปแล้วนะฮะ มาดูเลขของนายดำนะฮะงวดวันที่หนึ่งกันยาหกห้านะฮะ ให้วิ่งเด่นที่ศูนย์ครับบนนะฮะมีศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก แปด หก แปด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สามครับ เลขล่างที่หกครับวิ่งที่หกนะฮะเด่น หก สี่ หก หนึ่ง หก สี่แล้วก็หก แปดครับหวยซองครับ ของนายดำนะขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ รัฐบาลไทยหนึ่งเดือนเก้าหกห้าฟันสาม วิ่งสามเน้นๆเลยฮะ สองตัวนะครับอยู่ที่สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามเก้า หนึ่งหก หนึ่งเก้าและก็หกเก้าครับเน้นๆนะฮะชุดนี้นะฮะสามหนึ่ง สามเก้า หนึ่งเก้า สามตัวอยู่ที่หนึ่งสามหก หกสามเก้า เก้าสามหนึ่ง หนึ่งหกเก้า สามตัวเน้นที่เก้าสามหนึ่งครับ กันนะครับที่สามสองแอดหมีฮะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ เลข ชุดพิเศษ นะ หวยไทยชุดพิเศษพี่น้องหนึ่งกันยาหกห้ารัฐบาลไทยเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดชุดเดียวเน้นๆแอดเจฟองเบียร์ครับ เน้นมาให้พิเศษนะครับสำหรับชุดนี้เป็นชุดที่ เรียกว่าสรุปมาแล้วนะฮะเจ๊ฟองเบียร์ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ หนึ่งเดือนเก้าสองห้าหกห้าเจ็ดเก้าครับ แอดอมรินทร์ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ หนึ่งกันยาหกห้าสองเก้าสามสองเก้าสี่เก้าสามเก้า สรุปอีกชุดหนึ่งนะฮะของเจนุกบารมีมหาเฮงครับ ชุดสรุปครับ แมวแมวแมวครับ ให้มาสามตัวหวยไทยออมสินครับ สามหางครับ วิ่งรูทที่ห้าครับ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหนึ่งเดือนเก้าหกห้าแมวแมวแมว ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ รัฐบาลไทยหนึ่งเดือนเก้าหกห้า หกสองห้าสองเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้า สามตัว อยู่ที่ศูนย์ห้าสอง สี่ห้าสอง เก้าหนึ่งเจ็ด ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ หนึ่งกันยาสองห้าหกห้าเม็ดเดียวฟันรัฐบาลไทยวิ่งรูทที่เก้ากับเจ็ดนะ หนึ่งสี่เจ็ดฟันขาดอยู่ที่ เก้าสี่สี่เจ็ดสี่สองห้าสาม เพจเจ๊หงพารวยครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ รัฐบาลไทยหนึ่งเดือนเก้าหกห้า แปดศูนย์เก้าศูนย์แปดห้าแปดหกสองเก้าสามห้า เจ็ดแปดห้าหนึ่งเจ็ดแปดสามสองเก้าศูนย์หกห้าหนึ่งสองแปดเจ็ด สองห้าครับ การที่ศูนย์ แปดหก แอดส้ม หกกับเก้าตัวเดียวกัน สังเกตที่ตัวขีดเส้นใต้นะครับคือตัวที่เน้นของแอดส้มขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ แอดตำไทยครับ สิบหกสิงหาหกห้างวดที่ผ่านมาห้าแปดสามตรงๆครับ ตำไทยหนึ่งกันยาหกห้า เก้าเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดแปดแปดสี่แล้วก็แปดเก้า ห้าเก้าเจ็ด ห้าเจ็ดสาม เจ็ดแปดสอง สี่เจ็ดสาม แอดตำไทยครับ มาดูชุดนี้นะครับกับเลขกำลังวันนี่นะฮะกำลังวันมันอยู่ที่ สองเจ็ดศูนย์ห้าครับ เอ่อมาดูชุดนี้นะครับกำลังวันนะฮะเจ็ดครับ เจ็ด เจ็ดเข้าทั้งหมดเลยฮะนี่นะครับเลขที่เอ่อเข้ากำลังวันฮะให้เด่นเลยครับ ห้าอ่า เข้าที่เจ็ดนะฮะชุดนี้ก็เข้าที่เจ็ดนะฮะทุกชุดเลยครับ ถือว่าเด่นทุกชุดเลยฮะเด่นพอกันฮะคือเด่นพอๆกันทุกชุดนะฮะแต่ว่าเจ้าของข้อมูลเนี่ยก็ให้ตัวเด่นมานี่นะฮะตัวนี้สองดอกจันนี่นะครับนี่นะฮะสองชุดนี้ครับให้เด่นตุด เป็นเด่นนำนะฮะ แอดตำไทยครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะฮะ ไปต่อครับ หมดข้อมูลนะฮะหมดข้อมูลเดี๋ยวเรามาดูเลขสรุปกันเลยนะครับสรุปเลขมาแรงงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าหกห้าพฤหัสครับ สองเจ็ดศูนย์ห้าครับเลขกำลังวันนะ แปดเจ็ดแปดหนึ่งแปดหกแปดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสองสามสองเจ็ดสี่ห้าหนึ่ง แปดห้าห้าสองแปดสองห้าสามเจ็ดหกเจ็ดเก้าหกสี่สี่ห้าแล้วก็เจ็ดห้าครับ ห้าเก้าหกเก้าเก้าสามแปดสามแปดสี่เก้าสี่เก้าสองหกสองแล้วก็สี่สองครับ มาดูเลขสามตัวนะครับอยู่ที่สองห้าแปดเก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้า สามห้าเจ็ด แล้วก็หก สี่เก้าครับ วิ่งเด่นนะครับอยู่ที่เก้าสามห้าเจ็ดครับลงไว้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนแปดหกห้าไว้ดูหลังหวยออกกันนะครับนี่ก็ใกล้แล้วนะครับรู้สึกจะมีตัวสรุปมาให้ดูกันเยอะหลายชุดเลยนะฮะใกล้วันหวยออกนี่นะฮะเหลืออีกชุดสองชุดก็จะถึงวันหวยออกแล้วนะฮะ เป็นตัวเน้นๆเด็ดๆนะครับ ลองเลือกกันดูนะครับสำหรับชุดสรุปมาให้นี่นะฮะชอบตัวไหนกันบ้างล่ะครับถ้าชอบอย่างที่ขีดเส้นใต้เอาไว้คือตัวเลือกเด่นมาให้นะฮะชอบตามนี้จัดตามนี้ครับแต่ถ้าไม่ชอบตามนี้ เลือกเองเลยครับ ชอบชุดไหนก็จับไปครับดวงแต่ละท่านไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ ขอให้ชอบตัวที่ใช่ขอให้จับตัวที่ถูกนะครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลทุกข้อมูลเลยนะครับที่อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ต่อในวันนี้นะครับขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมมาจนถึงข้อมูลสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันนะครับ และก็กดติดตามไว้ครับท่านจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดเลขดังเลขดีเลขที่สำคัญนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเจอในท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยรวยรวยเฮงเฮง จงเป็นของทุกท่านนะครับพบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีครับ